บทที่สองร้อยยี่สิบการต่อสู้อันดุเดือด ถังใดเจ้าของจิตวิญญาณการต่อสู้ของราชาโครงกระดูก ได้อดทนต่อความไม่มั่นคงของจิตวิญญาณของเขาและได้สัมผัสความรู้สึกของเขาแล้ว แต่เขารู้สึกได้ทันทีราวกับว่ามีภูเขาลูกใหญ่กำลังกดทับลึกลงไปในจิตวิญญาณของเขา เขาไม่สามารถควบคุมร่างกายให้ลุกขึ้นยืนได้เขาเพิ่งล้มลงกับพื้นและถูกปราบปรามอย่างแน่นหนา นี่คือทักษะวิญญาณที่ห้าของหม้อสะกดวิญญาณ ทักษะวิญญาณอันทรงพลังที่ทำให้วิญญาณตกใจโดยตรง ฮั่วอี่เฮ่าครั้งหนึ่งเคยพยายามให้เซียวเซียวใช้ชีวิตทั้งสามนี้เพื่อปราบปรามจิตวิญญาณของเขา ด้วยพลังจิตที่แข็งแกร่งของเขา เขาใช้เวลาสามวิในการแทบแยกตัวออกมาหลังจากถูกหม้อ คุณรู้ไหมว่าพลังจิตของเขาเทียบได้กับระดับแปดวงแหวนข้ามและการควบคุมของเขาดียิ่งขึ้น หม้อน้ำปราบปรามวิญญาณสามชีวิตนั้นหาได้ยากมากในหมู่วิญญาณอาวุธ แต่แน่นอนว่ามันเป็นวิญญาณการต่อสู้ชั้นยอดที่ไม่ด้อยกว่าค้อนเฮาเทียนอย่างแน่นอน คุณลักษณะที่ใหญ่ที่สุดของจิตวิญญาณการต่อสู้นี้คือเมื่อแหวนวิญญาณเพิ่มขึ้น ยิ่งปรมาจารย์วิญญาณแข็งแกร่งขึ้นเท่าใด พลังของจิตวิญญาณการต่อสู้ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเซียวเซียวมีทักษะวิญญาณของการปราบปรามวิญญาณ การประเมินของผู้เฒ่าเสวียนต่อเธอคือแม้เมื่อเผชิญหน้ากับปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย ตราบใดที่ระดับพลังยุทธของคู่ต่อสู้ไม่ถึงเจ็ดวงแหวนเธอก็ยังคงสามารถป้องกันตัวเองได้ นี่แสดงให้เห็นว่าทักษะวิญญาณนี้ทรงพลังเพียงใด แน่นอนว่าการปราบปรามก็ไม่ได้ไม่มีปัญหาอะไรเมื่อทักษะวิญญาณนี้ถูกเปิดใช้งาน เซียวเซียวเองก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกต่อไป และทำได้เพียงเป็นประธานในทักษะวิญญาณนี้ด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเธอ เว้นแต่ว่าเธอจะหยุดมันเองหรือพลังวิญญาณของเธอหมดลงวิญญาณทั้งสามนี้จะคงอยู่ตลอดไป อย่างไรก็ตามหากมีใครโจมตีเธอจากภายนอกทักษะวิญญาณของเธออาจเสียหายได้ ดังนั้นเมื่อใช้สิ่งที่ระงับวิญญาณสามชีวิตนี้แล้ว จะต้องแน่ใจว่าไม่มีใครสามารถโจมตีเธอจากโลกภายนอกได้ เซียวเซียวไม่ได้คิดที่จะปราบปรามฝ่ายตรงข้ามทั้งสามคนพร้อมกัน แต่มันถูกปฏิเสธโดยฮั่วอี่เฮ่าเนื่องจากยิ่งผู้คนถูกปราบปรามมากเท่าใด พลังวิญญาณที่เซียวเซียวก็มากขึ้นเท่านั้น ไม่จำเป็นในสถานการณ์นี้ เมื่อเปิดใช้งานการปราบปรามวิญญาณสามชีวิต ไม่ว่าใครก็ตามที่ต้องการช่วยเหลือหรือโจมตีบุคคลที่ถูกเธอปราบปราม ตราบใดที่พวกเขามีพลังวิญญาณเพียงเล็กน้อย พวกเขาจะแบกรับการปราบปรามวิญญาณสามชีวิตด้วยตนเองเนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่าง พลังวิญญาณและร่างกายถูกระงับวิญญาณก็ตกตะลึง ยิ่งไปกว่านั้นการปราบปรามวิญญาณสามชีวิตของเซียวเซียวไม่มีผลในการปราบปรามร่วมกับอุปกรณ์นำทางวิญญาณ กล่าวอีกในหนึ่งบุคคลเดียวที่สามารถโจมตีโครงกระดูก โดยไม่ได้รับการตอบโต้โดยการปราบปรามคือเหอชัยโถ เมื่อดวงตาแห่งความกลัวบนท้องฟ้าไม่เหมาะที่จะโจมตีคำพูดแปลกๆของราชาโครงกระดูกคนนี้จะเป็นเป้าหมายเสมอ นี่คือการวางกลยุทธ์ ในสถานการณ์ที่ความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้ครอบงำอย่างสมบูรณ์ และยังเสียเปรียบฮัวอีเฮ่าได้สร้างสถานการณ์นี้ผ่านการวิเคราะห์การแบ่งปันการตรวจจับจิต และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความสามารถต่างๆของคู่หูของเขา อย่างไรก็ตามเมื่อราชาโครงกระดูกถูกปราบปราม หยานเฟิงที่ตกลงมาจากท้องฟ้าสู่พื้นก็ตื่นขึ้นมาเช่นกัน ดูเหมือนว่าเขาจะเห็นผลและข้อบกพร่องของการปราบปรามวิญญาณ ได้อย่างรวดเร็ว เขากระพือปีกขวาของเขาอย่างแรง และรังสีของแสงสีฟ้าน้ำแข็งก็ยิงไปทางเซียวเซียวในอากาศ สองต่อหกสถานการณ์เริ่มไม่เอื้ออำนวยมากขึ้นแม้ว่าหยานเฟิงจะมีบุคลิกที่มืดมน แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลเล็กน้อยในเวลานี้ไม่ว่าเขาจะมั่นใจแค่ไหน เขาก็ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะเอาชนะคนทั้งหกคนนี้จากนิกายถังได้ด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตามเขาตัดสินสถานการณ์ได้อย่างแม่นยำมาก ในบรรดาผู้คนในนิกายถังผู้ที่สามารถคุกคามเขาได้คือสวีซานสือ เหอชัยโถและคนสองคนที่อยู่ตรงหน้าเขาที่เพิ่งใช้ทักษะหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ ในหมู่พวกเขาแม้ว่าสวีซานสือจะบรรลุเป้าหมายแต่อาการบาดเจ็บเก่าของเขาก็กลับมาอีก และความแข็งแกร่งของเขาก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดสำหรับอีกสามคนในความเห็นของเขา คนที่คุกคามมากที่สุดไม่ใช่เหอชัยโถซึ่งมีเครื่องมือวิญญาณระดับเจ็ดสองอันคุกคามพวกเขา แต่เบื้องหน้าเขาไม่ไกลนักมีชายหนุ่มคนหนึ่งมีท่าทางเคร่งขรึมนั่งอยู่บนรถเข็น นี่คือความรู้สึกที่มาจากจิตวิญญาณเมื่อแสงหมอกน้ำแข็งสองดวงก่อนหน้าสลายไป หยานเฟิงก็รู้สึกถึงอันตรายอันตรายนี้มาจากฮัวอี่เฮ่า สุดยอดน้ำแข็ง สุดยอดน้ำแข็งของเขาสามารถแม้แต่จะรุกรานพลังน้ำแข็งชั่วร้ายของฉันได้เหรอ นี่คือพลังอันสูงสุดหากฉันสามารถกลืนกินความสามารถของเขาได้ ฉันจะสามารถเพิ่มพลังชั่วร้ายน้ำแข็งของฉันให้ถึงระดับสูงสุดได้หรือไม่ ในเวลานั้นฉันจะเป็นพระบุตรบริสุทธิ์ภายในคริสตจักรและอาจเป็นผู้นำคนต่อไปด้วยซ้ำ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้หยานเฟิงก็อดไม่ได้ที่จะเผยให้เห็นความโลภเล็กน้อยในดวงตาสีฟ้าของเขา แม้ว่าการโจมตีจะมุ่งเป้าไปที่เซียวเซียวแต่ความสนใจทั้งหมดของเขาอยู่ที่ฮัวอี่เฮ่า แสงสีฟ้าน้ำแข็งพุ่งออกมาจากหน้าอกของฮัวอี่เฮ่า สกัดกั้นพลังชั่วร้ายน้ำแข็งที่ปล่อยออกมาโดยหยานเฟิงได้ครึ่งทาง นี่เป็นการยืนยันอีกครั้งว่าพลังของหยานเฟิงเสียเปรียบต่อหน้าน้ำแข็งขั้นสุดยอดของเขา ฮัวอี่เฮ่าและหวังตงเอ๋อฟื้นตัวจากผลกระทบของวิญญาณครั้งก่อนเช่นกัน หวังตงเอ๋อยกมือขึ้นและกลุ่มดาวหกแฉกก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าหลู่เกิงเกณฑ์หลู่เกิงเกณฑ์ก็ตื่นขึ้นมาตามหยานเฟิงเช่นกัน แต่ชายร่างใหญ่คนนี้กำลังเตรียมการลอบโจมตีอย่างใจเย็น น่าเสียดายที่การเปลี่ยนแปลงทางจิตของเขาจะถูกซ่อนจากฮัวอี่เฮ่าได้อย่างไร การก่อตัวของดาวหกแฉกของหวังตงเอ๋อขัดขวางความก้าวหน้าของเขาทันที ในเวลาเดียวกันแสงสีแดงเข้มเรียวยาวเพียงหนาเท่ากับนิ้วชี้ก็ยิงออกมาจากระยะไกล และเป้าหมายก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหลู่เกิงเกณฑ์ เหอใช่โถสร้างปืนใหญ่เจาะทะลุและเปิดใช้งานมัน แม้ว่าเขาจะอยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตร แต่เมื่อปืนใหญ่ที่เจาะทะลุระเบิดหลู่เกิงเกณฑ์ก็รู้สึกได้เพียงการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงบนผิวหนังบนหลังของเขา แม้จะดูอ้วนแต่ความเร็วของมันก็ไม่ได้ช้าเลย เมื่อเขาสัมผัสพื้นด้วยเท้าซ้ายเขาได้หมุนจุดนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาจริงๆหันหน้าไปทางเหอชัยโถทันที ในบรรดาวงแหวนวิญญาณทั้งหกบนร่างของหลู่เกิงเกณฑ์แหวนวิญญาณสีม่วงอันดับที่สามก็ส่องแสงเจิดจ้า ทันใดนั้นร่างใหญ่ของเขาก็พองขึ้นอีกครั้งเกือบจะเหมือนกับภูเขาเนื้อ จุฟร่างของเขาใหญ่เกินไปและถึงแม้ว่าหลู่เกิงเกณฑ์จะเก่งเรื่องความเร็วเช่นกัน แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถหลบมันได้ด้วยแสงสีแดงวาบรูเล็กๆก็ปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขา แสงสีแดงเข้มที่ดูเหมือนเรียวยาวส่องทะลุร่างอันใหญ่โตของเขาซึ่งสูงเกือบสองเมตรได้โดยตรง และออกมาจากด้านหลัง บริเวณการเจาะกลายเป็นสีดำไม่เกรียมหลู่เกิงเกณฑ์ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด สลัดไขมันบนร่างกายออกอย่างหนักทันใดนั้นรอยดำไม่ที่แผลก็หายไป ไขมันสีเหลืองหน้าขยะแขยงเส้นใหญ่ถูกบีบออก และบาดแผลก็ถูกผนึกไว้เช่นนั้นดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ เขาจ้องมองเหอชัยโถด้วยดวงตาเล็กๆที่แสดงความเกลียดชังแต่ร่างของเขาก็กระโดดขึ้นมาทันทีหลู่เกิงเกณฑ์แสดงความสามารถของเขาต่อหน้าผู้คนมากมาย ร่างที่กระโจนของเขาไม่ได้มุ่งตรงไปที่เหอชัยโถแต่บินขึ้นคว่ำ และทุบโดยตรงไปในทิศทางของฮัวอีห้าวและหวังตงเอ๋อ ด้วยร่างอันใหญ่โตของเขามันเกือบจะได้กลิ่นเหมือนคุณอยากจะนั่งพวกมันให้ตาย ไม่เพียงเท่านั้นแหวนวิญญาณวงแรกบนร่างกายของเขาก็สว่างขึ้น และหมอกพิษสีเขียวก้อนใหญ่ก็พุ่งออกมา แม้ว่าฮัวอีเฮาจะเล็กกว่าหลู่เกิงเกณฑ์มาก แต่จริงๆแล้ว เขานั่งรถเข็นได้ไม่ยืดหยุ่นมากกว่าหลู่เกิงเกณฑ์ เมื่อเห็นภูเขาเนื้อขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้า แม้แต่การแสดงออกของหวังตงเอ๋อก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย อย่างไรก็ตามในขณะนี้เธอกางปีกปล่อยรถเข็นของฮัวอีเฮาที่อยู่ตรงหน้าเธอ แล้วบินกลับหัวฮัวอีเฮาถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังเพื่อเผชิญหน้ากับภูเขาแห่งเนื้อหนัง อยู่ในอากาศหวังตงเอ๋อายกปีกคู่หนึ่งขึ้นบนหลังของเขา ดาวหกแฉกอีกดวงถูกส่งออกไปคราวนี้อยู่ตรงหน้านาหยานเฟิง ด้วยการกระพือปีกของเขาหยานเฟิงจึงใช้โอกาสนี้บิน หยานเฟิงมั่นใจในความแข็งแกร่งของหลู่เกิงเกณฑ์มากในบรรดาคนรุ่นใหม่ หลู่เกิงเกณฑ์ไม่ใช่ผู้ที่เก่งที่สุดในลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นหยานเฟิงเองหรือนักบุญถังหยาการฝึกฝนของพวกเขานั้นเหนือกว่าเขามาก อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงพลังป้องกันหลู่เกิงเกณฑ์ไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน คุณไม่เห็นหรือว่าเขาเพิ่งถูกยิงด้วยปืนใหญ่วิญญาณระดับเจ็ดแต่ทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นคือคู่มือวิญญาณระดับเจ็ดแม้ว่ามันจะทะลุเข้าไปในร่างอันอ้วนท้วนของเขาก็ตาม แต่ในความเป็นจริงแล้วร่างกายที่อ้วนท้วนของหลู่เกิงเกณฑ์ก็เหมือนกับเกราะ ตราบใดที่เขาไม่พบแกนกลางของเขาเขาก็สามารถฟื้นตัวได้แม้ว่าเขาจะถูกยิงไปหมดก็ตาม สำหรับการโจมตีขนาดใหญ่แม้แต่ผิวหนังของเขาด้านหลังสิบเซนติเมตรก็ไม่สามารถทะลุเข้าไปได้ ดวงตาของหยานเฟิงเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าในเวลานี้ และเขาไม่สนใจมากนักเกี่ยวกับการโจมตีของหวังตงเอ๋อในความเห็นของเขา แม้ว่ามันจะมีลักษณะที่ไม่รุนแรงแต่ก็ไม่ใช่ภัยคุกคามใหญ่หลวงนัก ในฝ่ายนิกายถังยกเว้นหวังเตอฮัวอีเฮาพวกเขาเผชิญหน้ากับปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายสองคนเผชิญหน้ากัน เซียวเซียวควบคุมราชาโครงกระดูกและพุ่งเข้าใส่ปืนใหญ่เจาะของไคโถอีกครั้ง สวีซานสือเกือบจะเข้าใกล้เจียงหนานหนานด้วยวิธีเดียวกัน เจียงหนานหนานสามารถทำให้เขาเข้าร่วมกลุ่มการต่อสู้ที่นี่โดยเร็วที่สุด อย่ามองว่ามีปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเหลืออยู่เพียงสามคน แต่ความแข็งแกร่งของแต่ละคนนั้นแข็งแกร่งมาก หากนิกายถังต้องการชนะการต่อสู้แบบทีมนี้อย่างน้อยตอนนี้ก็ยังห่างไกลจากสถานการณ์ที่ชนะ เมื่อเห็นเงาขนาดใหญ่ที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ดวงตาของฮัวอี่เฮ่าก็เริ่มเย็นเยือกเขาค่อยๆยกมือขวาขึ้น และเด็กหญิงหิมะตัวน้อยก็ลอยออกมาจากหน้าผากของเขาในเวลาเดียวกัน ชั้นของแสงสีทองเข้มและเงาแยกออกจากด้านหลังของเขา ซึ่งเป็นเทพีแห่งแสง ซึ่งเป็นทักษะการต่อสู้อันทรงพลังที่เขาสร้างขึ้น ฉากประหลาดก็ปรากฏขึ้น เด็กหญิงหมิงตัวน้อยที่อยู่ตรงหน้าร่างของฮัวอี่เฮ่ากลายเป็นภาพลวงตาแต่ก็โตขึ้นในเวลาเดียวกัน และใบหน้าที่เย็นชาและเย่อหยิ่งอันน่าทึ่งของจักรพรรดิหิมะก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในโลก และด้านหลังเขาร่างสีทองที่เกือบจะเหมือนกับหวังตงเอ๋อก็ผสมเข้าด้วยกันในทันที ทองคำหนึ่งอันสีขาวหนึ่งอันแสงและเงาลวงตาสองอันผสานเข้ากับร่างกายของเขาในเวลาเดียวกัน หวังตงเอ๋อลอยอยู่ไม่ไกลหลังเขา มองอย่างกังวลแม้ว่าเธอจะมั่นใจในฮัวอี่เฮ่าแต่ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายก็แปลก ถ้าไม่ใช่เพราะฮัวอี่เฮ่ากระตุ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเธอก็คงจะไม่มีวันทิ้งเขาไป อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะกังวลแต่การเคลื่อนไหวของมือเขาก็ไม่ช้า แสงของพระเจ้าผีเสื้อขนาดใหญ่พุ่งตรงไปยังหยานเฟิงเพื่อสกัดกั้นเขา หยานเฟิงรู้สึกประหลาดใจหวังตงเอ๋อ ซึ่งแต่เดิมดูเหมือนว่าเขาไม่สามารถสร้างปัญหาให้เขามากเกินไปได้ตอนนี้ทำให้เขาประหลาดใจ แสงของพระเจ้าผีเสื้อแต่ละดวงที่ดูยุ่งเหยิงนั้นเต็มไปด้วยออร่าแห่งแสงที่แข็งแกร่ง แม้ว่าจะไม่อาจกล่าวได้ว่าสามารถยับยั้งพลังชั่วร้ายน้ำแข็งของเขาได้ แต่เมื่อลูกบอลแสงแต่ละลูกระเบิด มันจะทำให้เกิดพลังแสงเป็นบริเวณกว้าง ซึ่งมีผลการปิดกั้นที่แข็งแกร่งมากต่อเขา ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อแสงของเทพผีเสื้อถูกปล่อยออกมาก็เป็นเวลาที่ดาวหกแฉกลอยขึ้นสู่พื้น แน่นอนว่าหยานเฟิงไม่สามารถถูกกลุ่มดาวหกแฉกที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินโจมตีได้ แต่แสงแต่ละดวงของเทพผีเสื้อที่ปล่อยออกมาโดยหวังตงเอ๋อทะลุผ่านกลุ่มดาวหกแฉก ในกระบวนการเดินทางข้ามกาลเวลาพลังของกลุ่มแสงเหล่านี้เพิ่มขึ้นอย่างมากในทันที อย่างน้อยก็เพิ่มพลังมากกว่าสองเท่าความเร็วไปข้างหน้าของหยานเฟิงลดลงมาก ท้ายที่สุดเขาล้มเหลวในการโจมตีฮัวอี่เฮ่าในเวลาเดียวกันกับที่หลู่เกิงเกณฑ์ทุบฮัวอี่เฮ่า ดวงดาวหกแฉกของเธอสามารถใช้เพื่อขยายทักษะจิตวิญญาณของเธอเองได้จริงหรือ ด้วยเหตุผลบางอย่างหยานเฟิงก็รู้สึกไม่สบายใจในใจ อย่างไรก็ตามในฐานะหนึ่งในผู้นำของทีมปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย เมื่อดูเหมือนว่าเขาไม่สามารถโจมตีฮั่วอี่เฮ่าได้ในทันทีหยานเฟิงเปลี่ยนเป้าหมายกระทันหัน วงแหวนวิญญาณวงที่หนึ่งและสามบนร่างกายของเขาส่องแสงพร้อมกัน หลังจากนั้นร่างของเขาก็ใหญ่ขึ้นเป็นสองเท่าปีกอันใหญ่โตของเขาก็กางออก และร่างของเขาก็หมุนไปในอากาศ จากนั้นทักษะวิญญาณที่สองบนร่างกายของเขาก็สว่างขึ้น ร่างกายที่ขยายใหญ่ขึ้นของเขากลายเป็นภาพลวงตา และร่างกายของเขาก็หันกลับมาเผชิญหน้ากับสวีซานสือที่ถูกเจียงหนานหนานโยนออกไป ฮั่วอี่เฮ่าตะโกนคำว่าระวังให้กับสวีซานสือผ่านการตรวจจับทางจิตเกือบจะในทันที กระดองเต่าปิดกั้นด้านหน้าและพลังของเต่าเสวียนอู่ทักษะวิญญาณที่สามก็ถูกปลดปล่อยออกมาทันที ทักษะวิญญาณที่ห้าก็เปิดใช้งานเช่นกัน สวีซานสือตระหนักดีถึงสถานะปัจจุบันของเขามากเพื่อที่จะดักจับคนทั้งสามนั้น จึงมีการดำเนินการเปลี่ยนตัวสองครั้งติดต่อกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแทนที่ครั้งที่สองไม่เพียงแต่อาการบาดเจ็บเก่าของเขากำเริบเท่านั้น แต่พลังวิญญาณของเขาก็ถูกใช้ไปอย่างรุนแรงเช่นกัน มิฉะนั้นด้วยความภาคภูมิใจของเขาเขาจะใช้การปะทะของเทพเต่า ในเวลาเดียวกันได้อย่างไรหลังจากใช้พลังของเขตแดน อย่างไรก็ตามในไม่ช้าเขาก็รู้สึกขอบคุณสำหรับพฤติกรรมของเขา หยานเฟิงกลายเป็นภาพลวงตาและทันใดนั้นโครงกระดูกศีรษะขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา โครงกระดูกนั้นดูแปลกมากดูเหมือนว่ามันจะมีความยาวสองเมตรสูงมากกว่าหนึ่งเมตร และกว้างประมาณหนึ่งเมตรครึ่งเมื่อมันอ้าปากเท่านั้นที่ผู้คนจะมองเห็นมันได้ชัดเจน มันดูเหมือนกะโหลกมังกรยักษ์ย้าย ในขณะนี้ทุกคนในนิกายถังในที่สุดก็รู้แล้วว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของหยานเฟิงคืออะไร มังกรกระดูกถือเป็นจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ชั้นยอดในหมู่ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายอย่างแน่นอน ฮะ ลูกบอลอากาศสีฟ้าเยือกแข็งพุ่งเข้าหาสวีซานสือด้วยพลังแห่งเสียงคำรามของภูเขาและสึนามิ ทักษะวิญญาณประการแรกของหยานเฟิงคือการแปลงร่างมังกร และทักษะวิญญาณที่สามของเขาคือการแปลงร่างมังกร ทักษะวิญญาณแรกสามารถเปลี่ยนร่างกายของเขาให้เป็นมังกรกระดูกได้ ในขณะที่ทักษะวิญญาณที่สามสามารถควบแน่นส่วนหนึ่งของร่างกายมังกรกระดูก ด้วยพลังวิญญาณด้วยการเพิ่มทักษะวิญญาณทั้งสองนี้ ทักษะวิญญาณที่สองลมหายใจมังกรก็ปรากฏขึ้น บูมสวีซานสือไม่ได้ถูกกระแทกด้วยเสียงคำรามที่รุนแรง แต่ร่างกายของเขากลับถูกปกคลุมไปด้วยชั้นแสงสีฟ้าน้ำแข็งที่แข็งแกร่ง และเขาก็กลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งขนาดใหญ่ในทันทีและถูกแช่แข็งอยู่กับที่ หัวมังกรกระดูกหายไปแต่ร่างที่บวมของหยานเฟิงไม่ได้หดตัว แต่ในขณะนี้ เสียงครวญครางอู้อี้ดังมาจากข้างตัวเขา แหล่งที่มาของเสียงครวญครางอยู่ไม่ไกลจากเขา หลู่เกิงเกนกำลังนั่งอยู่ในอากาศโดยหันหลังให้กับฮั่วอี่เฮ่าและปล่อยก๊าซพิษออกมา สิ่งที่ทักทายร่างกายของหลู่เกิงเกนคือมือขวาของฮั่วอี่เฮ่าซึ่งเป็นมือขวาที่เรียบง่าย ทันทีที่ภาพเงาทั้งสองของจักรพรรดิหิมะและเทพีแห่งแสงซ้อนทับกันบนร่างของฮั่วอี่เฮ่า อารมณ์ทั้งหมดของเขาก็เปลี่ยนไปจนสั่นสะเทือนโลก มันเป็นบรรยากาศที่สูงส่งเย็นชาและทรงพลัง ฝ่ามือที่เรียบง่ายฝ่ามือที่ไม่โอ้อวดฝ่ามือที่ขาวราวกับน้ำแข็งและหิมะถูกพิมพ์ลงบนก้นที่อ้วนท้วนของหลู่เกิงเกน ร่างกายที่บวมของหลู่เกิงเกนมีน้ำหนักอย่างน้อยหลายพันกิโลกรัม แต่ภายใต้ฝ่ามืออันบางเบาของเขามันก็กลายเป็นน้ำแข็งในอากาศครู่หนึ่ง จากนั้นรถเข็นภายใต้ฮั่วอี่เฮ่าก็ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์และเลื่อนไปข้างหลัง ออกจากระยะที่หลู่เกิงเกนนั่งทันที เสียงครวญครางต่ำนั้นเป็นน้ำหนักอันกดขี่ของหลู่เกิงเกนที่ล้มลงกับพื้น และเวทีการแข่งขันทั้งหมดรู้สึกเหมือนกำลังสั่นไหว แม้ว่าเขาจะมองดูมันเพียงอย่างเดียว แต่หยานเฟิงก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าก๊าซพิษที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของหลู่เกิงเกนกลายเป็นผงสีเขียว และบินออกไปทันทีที่เขาเข้าใกล้ฮั่วอี่เฮ่า ช่างเป็นลมหายใจอันทรงพลังของน้ำแข็งที่รุนแรงน่าเสียดายที่ระดับพลังยุทธยังอ่อนแอเกินไป ความรังเกียจแวบเข้ามาในดวงตาของหยานเฟิง เขาไม่เคยมองคนเช่นนิกายถังแม้ว่าถังหยาจะไม่อยู่ในช่วงเวลานี้ แต่เขาก็มีความมั่นใจอย่างยิ่งว่าเขาสามารถพลิกสถานการณ์ได้ด้วยตัวเอง ในความเห็นของเขาไม่ว่าฮั่วอี่เฮ่าจะมีความสามารถเพียงใด เขาก็ยังเป็นเพียงปรมาจารย์วิญญาณห้าวงแหวน แต่เขาก็เป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายในระดับนักบุญวิญญาณเจ็ดวงแหวน ไม่สามารถเอาเปรียบเขาได้ มันไม่ง่ายเลยที่จะจัดการกับสมาชิกนิกายถังเหล่านี้ ลมหายใจของมังกรทำให้สวีซานสือแข็งตัว เขาหันกลับมามองขึ้นไปบนฟ้าและปล่อยเสียงคำรามของมังกรออกมา วงแหวนวิญญาณที่สองแผ่แสงอีกครั้งและหัวมังกรกระดูกขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป้าหมายถูกเปลี่ยนเป็นหวังตงเอ๋อ แสงสีฟ้าเย็นยะเยือกที่น่าสะพรึงกลัวทำให้เกือบทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นสีเดียวกัน และปกคลุมหวังตงเอ๋อทันที ด้วยแสงสีทอง หวังตงเอ๋อก็หายไปในอากาศ เมื่อเขาปรากฏตัวอีกครั้งเธอก็อยู่ข้างหลังฮั่วอี่เฮ่าแล้ว ย้ายทันทีกระดูกวิญญาณขาซ้ายติดตั้งทักษะวิญญาณ บูม ลมหายใจของมังกรระเบิดบนโล่วิญญาณที่อยู่ไม่ไกล เปลี่ยนพื้นที่ขนาดใหญ่ของโล่วิญญาณให้กลายเป็นน้ำแข็งสีฟ้าทันที วงกลมแสงขนาดใหญ่ยังคงกระจายออกไปด้านนอก เมื่อมองดูมันแม้แต่โล่วิญญาณก็ดูเหมือนจะไม่สามารถรองรับมันได้ การโจมตีที่ทรงพลังจริงๆ เมื่อเห็นการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวและทรงพลังเช่นนี้ ผู้ชมก็อดไม่ได้ที่จะเกิดความคิดที่ปรากฏในใจของพวกเขานี่ไม่ใช่ครั้งแรกของวันนี้ ใครคือปรมาจารย์มังกรที่แข็งแกร่งที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ การแสดงของเป้ยเป้ยเคยทำให้พวกเขาประหลาดใจมาก่อน แต่ตอนนี้ความแข็งแกร่งที่แสดงโดยปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่ทรงพลังผู้นี้ด้วยการฝึกฝนเจ็ดวงแหวน และจิตวิญญาณการต่อสู้มังกรกระดูกนั้นน่าตกใจยิ่งกว่าเดิม ในเวลานี้สมาชิกทุกคนของทีมนิกายปีศาจหิมะในกลุ่มผู้ชมดูน่าเกลียด รวมทั้งหลงเอาเทียนด้วยตอนนี้พวกเขาตระหนักดีว่า หากพวกเขาเผชิญหน้ากับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์พวกเขาจะไม่มีโอกาสเลย ไม่ต้องพูดถึงสิ่งอื่นใด ความแข็งแกร่งของปรมาจารย์วิญญาณมังกรกระดูกคนนี้ไม่ได้ด้อยกว่าหลงเอาเทียน ไม่ต้องพูดถึงนักบุญวิญญาณเจนเจงวนแหวนที่ผิดปกติถังหยาที่เกิดจากเป้ยเป้ยด้วยวิธีที่ไม่รู้จักในตอนนี้ ความแข็งแกร่งของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้แข็งแกร่งเกินไปจริงๆลมหายใจของมังกรพลาดไป แต่อีกด้านหนึ่งฮัวอีเฮ่ากำลังประสบปัญหา ตะขอขนาดใหญ่ควบแน่นด้วยแสงสีขาวซีดก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ฮัวอีเฮ่ารู้สึกถึงพลังแปลกๆมาจากเขาจากนั้นเขาและรถเข็นของเขาก็บินออกไปโดยไม่ตั้งใจ วงแหวนวิญญาณที่สี่บนร่างของหลู่เกิงเกณฑ์เริ่มส่องแสงในบางจุด ฮัวอีเฮ่าตกใจกับการโจมตีของหยานเฟิงและไม่ทันระวังทำให้เขาประสบความสำเร็จในทันที ตะขอขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับโซ่กระดูกสีขาวซีด ซึ่งดูเหมือนทำจากพลังวิญญาณที่ควบแน่นแต่ยากมาก ฮัวอีเฮ่าต่อสู้อย่างหนักแต่ก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจมากยิ่งขึ้นในตอนนี้ คือเขาไม่สามารถใช้การเทเลตได้ราวกับว่าสิ่งที่ตะขอเกี่ยวนั้นคือวิญญาณของเขาเอง ความเกลียดชังของหลู่เกิงเกณฑ์เปิดปากของเขา และเขาก็ส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธที่ฮัวอีเฮ่าซึ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ฮัวอีเฮ่าตบก้นของเขาจู่ๆเขาก็รู้สึกหนาวสั่น บั้นท้ายส่วนใหญ่ของเขาชาและสูญเสียความรู้สึกทั้งหมด แม้ว่านั่นจะไม่ใช่แก่นแท้ของร่างกายของเขาก็ตาม แต่หลู่เกิงเกณฑ์รู้สึกทันทีว่าร่างกายของเขามีความยืดหยุ่นน้อยลง และขาขวาทั้งหมดของเขาค่อนข้างอ่อนแอ แน่นอนว่าเขาเกลียดฮัวอีเฮ่า การเทเลตครั้งก่อนของหวังตงเอ๋อปรากฏขึ้นโดยตรงด้านหลังฮัวอีเฮ่า เมื่อฮัวอีเฮ่าถูกดึงออกไปเธอก็ถูกเปิดเผยโดยธรรมชาติ ท่าทางดุร้ายปรากฏบนใบหน้าของหยานเฟิง เขาจะไม่แสดงความเมตตาเพียงเพราะคู่ต่อสู้ของเขามีความงดงามอย่างน่าทึ่ง เสียงคำรามเย็นชาดังขึ้นแหวนวิญญาณอันดับสี่บนร่างกายของเขาก็ส่องแสงเช่นกัน หวังตงเอ๋อรู้สึกหนาวทั่วร่างกายของเธอ และครู่ต่อมาวงกลเวทมนต์ขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าห้าเมตรก็ปรากฏขึ้นใต้ร่างกายของเธอ ซึ่งทำจากกระดูกหลายชิ้นความรู้สึกยับยั้งชั่งใจที่อธิบายไม่ได้ดึงร่างของเธอทันที หวังตงเอ๋อเพียงรู้สึกถึงแรงดูดอันแรงกล้าที่มาจากวงเวทประหลาด และดูดพลังชีวิตของเธออย่างบ้าคลั่ง มีความรู้สึกว่าเนื้อและเลือดกำลังจะลอกออก ทักษะวิญญาณที่สี่ของหยานเฟิง สถานที่ฝังศพทักษะวิญญาณคู่อันทรงพลังในการควบคุมและความเสียหาย มันสามารถดูดซับเนื้อและเลือดของคู่ต่อสู้เพื่อเติมพลังชีวิตของตัวเอง ในเวลาเดียวกันเมื่อคู่ต่อสู้ถูกกลืนกินและกลายเป็นกองกระดูกสีขาว กระดูกเหล่านี้ก็จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับวิญญาณมังกรกระดูกของเขาด้วย นอกจากนี้ยังเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการปรับปรุงระดับพลังยุทธของเขาอีกด้วย นับตั้งแต่มีทักษะวิญญาณที่สี่นี้ความเร็วในการฝึกฝนของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก หวังตงเอ๋อกดลงด้วยมือทั้งสองข้างโดยไม่ลังเล และดาวหกแฉกก็ถูกปล่อยออกมาที่เท้าของเขาแสงสีทองเปล่งประกายเพื่อปกป้องเธอภายในนั้น อย่างไรก็ตามพลังของดวงดาวหกแฉกสามารถปกป้องพลังชีวิตของเธอจากการถูกดูดซับเท่านั้น แต่มันไม่สามารถช่วยให้เธอรอดพ้นจากพลังดูดซับอันทรงพลังของสถานที่ฝังศพกระดูก ในเวลานี้ในที่สุดเจียงหนานหนานก็มาถึง